ทำไม เหง้าบัวแดงถึงเน่านะครับ ว่าทำไมถึงเป็นเชื้อรานะครับ เหง้าบัวแดงตัวนั้นนะครับ ตอนที่เก็บมานะครับ มันอาจจะเป็นเหง้าที่มันฝ่อแล้วก็ได้นะครับ เวลาเราบีบดู สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับเกริกเอิกอากในช่องตามดูเกริก นะครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาตอบปัญหานะครับ ให้กับ FC ที่ถามมานะครับ มีท่านหนึ่งถามมาว่า บัวแดงเน่าหรือเหง้าบัวแดงเน่านะครับ แล้วก็เป็นเชื้อรานะครับ มีวิธีแก้ไหมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบคำถามให้นะครับ มันอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ทุกคนพอดีเหมือนเดิมครับ ที่เคยเล่ามานะครับ ก็คือว่าสวนของผมนั้นมันอยู่กับติดกับร้าน ซ่อมรถนะครับ ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ การ แก้ปัญหาหรือสาเหตุว่าทำไม เหง้าบัวแดงถึงเน่านะครับ ว่าทำไมถึงเป็นเชื้อรานะครับ เดี๋ยว ก่อนที่จะไปดูนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับทุกคนครับ สำหรับ FC ที่ถามมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาแดงเน่า บัว ทำยังไงดีเพาะไปแล้วบัวแดงเน่านะครับ ไม่งอก 2 บัวแดง เหง้าบัวแดงนะครับ เป็นเชื้อรานะครับ มีวิธีแก้ไหมนะครับ ก่อนอื่นก็คือ อันเนี้ยตามความเข้าใจของผมนะครับ ก็คือว่า คือสาเหตุที่บัวแดงเน่ามันจะบัวแดงเหง้าบัวแดงนะครับ ที่มันเน่า มันมีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับหนึ่ง เหง้าบัวแดงตัวนั้นนะครับ ตอนที่เก็บมานะครับ มันอาจจะเป็นเหง้าที่มันฝ่อแล้วก็ได้นะครับ เวลาเราบีบดูนะทุกคน เวลาเราบีบดูนะครับ มันจะนิ่ม มันจะกดลงไปแล้วมันจะไม่แข็งนะครับ อันนั้นแสดงว่าฝ่อแสดงว่าใช้ไม่ได้ นะครับ ก็คือมันเวลาพอเราเอามาเพาะเหง้าที่มันฝ่อแล้วเราเอามาเพาะเนี่ย นะครับ ในถังเนี่ยมันก็จะเน่านะครับ กรณีที่2ก็คือว่าสาเหตุที่เหง้าบัวแดงมันเน่าเวลาเราเพาะไปแล้ว นะครับ มันอาจจะ คือผมว่ามันน่าจะเป็นเหง้าที่มันเก่าแล้วก็ได้นะครับ ถ้าจริงๆคือเรามันมีวิธีการแยกนะครับว่าเหง้าไหนที่มัน ใหม่ นะครับเหง้าไหนที่แบบมันเก่ามันเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นเพราะวิธีการคัดเลือกเหง้านะครับว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้กลับมาที่เรื่องของมันเหง้าเน่าก็คือเนี่ยครับสาเหตุของการเน่ามันเริ่มจากกระบวนการของการเพาะ ของการเลือก เหง้าตั้งแต่ก่อนที่จะลงนะครับว่ามันฝ่อไหมถ้ามันฝ่อหรือถ้ามันเขาเรียกอะไร คือมันใช้ไม่ได้นะครับถ้ามันฝ่อเนาะคือมันเน่าแล้วเรามาเพาะมันก็จะเน่านะครับ ก็คือเหง้าเราต้องรู้อีกอย่างหนึ่งว่าเหง้าบัวแดงคือมันมีอายุกันมันมีอายุของมันนะครับ ทีนี้อันที่สาเหตุและคำถามที่2คือว่ามันเป็นเชื้อรามันเป็นมาสาเหตุมาจากอะไรนะครับ ก็คือว่ามันเป็นมาจากว่า คือผมกำลังถ่ายน้ำ <laughs> บัวแดงอยู่นะครับ ก็คือสาเหตุที่มันเป็นเชื้อราเพราะว่ามันเกิดจากกระบวนการของการที่เราตากเหง้านะครับเวลาเราเก็บมาจากบ่อธรรมชาติหรือเราเพาะเสร็จแล้วเราเอาไปตากต่อเนี่ยเราตากไม่แห้ง เราตากไม่แห้งพอนะครับคือถามว่าแห้งขนาดไหน ก็เอาหมาดๆที่คิดว่ามันไม่ชื้นน่ะไม่ใช่ว่าเราเอามาปุ๊บแล้วเราเอาไปมาเพาะได้เลยถ้าเราไปหาจากบ่อน้ำธรรมชาติแหล่งน้ำธรรมชาติตามหนองน้ำคลองบึงอะไรเงี้ยเราไปงมมา แล้วเราเอามาเพาะเลยเนี่ยไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นเชื้อราได้ดังนั้น1สภาพน้ำมันเปลี่ยนนะครับสภาพน้ำมันเปลี่ยน คือแหล่งอาหารมันก็ไม่มีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ อันที่2ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับมันเกิดมาจากการที่ว่า ในการตากของเราอะถ้าเราตากไม่แห้งอะ แน่นอนครับเวลาเรามาเพาะอะนะครับมันจะเป็นเชื้อราได้นะครับ หรือถังแม้กระทั่งถังเนี่ยครับทุกคน ถ้าเราล้างทำความสะอาดไม่ดีนะครับ หรือ เราถังเราไม่มีการเอาไปตากแดดฆ่าเชื้อโรคนะครับเวลาที่เราเอามาเพาะบัวแดงมันก็เป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้เกิดเชื้อราขึ้นในเหง้าบัวแดงของเราก็ได้นะครับ ทุกคน เนาะยังไงวิธีแก้ง่ายๆนะครับ1เราลองเลือกเหง้าที่มันดูใหม่หน่อยนะครับ บีบเวลาเราบีบหรือกดไปแล้วมันไม่บุ๋มไม่ฝ่อนะครับ เราต้องสังเกตดีๆนะครับเลือกดูดีๆนะครับอันที่2ถ้าการแก้ปัญหาการเชื้อราก็คือ1ถังต้อง ล้างให้สะอาดตากให้แห้งนะครับ แล้วก็เหง้าก็ต้องตากให้แห้งนะครับ คือไม่ใช่ว่าแบบมาแบบเปียกๆเรามาเพาะเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเกิดเชื้อราได้เนาะสาเหตุก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็ยังไงนะครับขอบคุณสำหรับ FC นะครับที่ สอบถามและถามไถ่เข้ามานะครับ รวมทั้งการเข้ามาติดตามกดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับ มี ติดปัญหาเรื่องไหนในการเพาะบัวแดงนะครับ และมีคำถามก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้นะครับ ถามได้เนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบให้เรื่อยๆนะเป็นยังไงบ้างครับทุกคน ดูคลิปไปแล้วนะครับ จบไปแล้วเกี่ยวกับ เหง้าบัวแดงที่เน่าแล้วก็มีเชื้อรานะครับ ก็หวังว่านะครับทุกคน FC ทุกท่านนะครับ จะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ ที่ผมมอบให้นะครับ ซึ่งจริงผมก็ขอออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งหรือเชี่ยวชาญอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเหง้าบัวแดงนะครับ เรื่องของการเพาะบัวแดง แต่ว่าประสบการณ์ที่ผมเคยทำมาหรือเพาะมาประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ เท่าที่ผมเจอก็ ประมาณนี้ครับ ก็ยังไงนะครับ หรือเพื่อนๆ FC ท่านอื่นนะครับ ที่มีความรู้เกี่ยวเรื่องของการเพาะบัวแดงนะครับ สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ เพื่อที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เราจะได้ แก้ปัญหาช่วยกันนะครับ เนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาด คลิป ใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ